สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา รีแอคชั่น คลิปกาก้าวไกลเปลี่ยนประเทศไปด้วยกันนะครับผมเป็นคลิปโปรโมทน่าจะเป็นตัวท้ายของก้าวไกลแล้วมั้งเพราะว่ามันใกล้จะเลือกตั้งแล้วไงเอาเราลองไปดูกันดีกว่านะครับว่าจะมีเนื้อหาประมาณไหนครับไปครับ
คุณใช่ไหม ที่เคยฝันอยากเปลี่ยนแปลงประเทศนี้
ครูก๋วยเตี๋ยว
ว่าละ
เคยหลายสิบรอบแล้วด้วย ถามทำไมอ่ะ
แต่เนี่ยประเทศไทยอ่ะ
ก็แล้วไงอ่ะ
คนพูดนี่เหมือนแบบ
แค่จินตนาการถึงสังคมที่เราอยากได้ พี่จะไม่ให้ผมเลยเหรอ
ก็มันเป็นไปไม่ได้อ่ะ คิดสิคิด
เฮ้ยพี่ดูผมทำดีกว่า
พวกโรแมนติกเหรอเพ้อฝันไปหรือเปล่า
เพ้อฝันอย่างเดียวไม่ได้ ผมมาทำ
ไม่ได้เพ้อฝัน
ทำเพื่อ
ทำด้วย
คนแบบไหนที่กล้ายืนหยัดในสิ่งที่ทำท่ามกลางคนที่อยู่เป็น ทำโดยไม่สนว่าใครจะคิดกับคุณยังไง
ก็แล้วไง ชีวิตเขาก็อยู่สุขสบายอยู่แล้ว
แต่ถ้าเราเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องเราก็ต้อง
โอ้อันนี้แบบคุณโรมนะคนอยู่ไม่เป็นนะครับผมต้องแบบปรบมือเลยนะฮะคุณโรมนี่ตัวจริงตัวตึงตัวจริงเลยอะ
ไปตามความเชื่อตรงนั้นของเรา
ถ้าเรายอมจำนนแล้วสังคมนี้จะเปลี่ยนเองได้หรือ
โคตรเสี่ยง
แต่มันคุ้มค่าที่จะเสี่ยง
จ้า
ยังรอ
จะได้เลิกสักทีไง เลิกปล่อยชีวิตไปตามยถากรรม เลิกบอกว่าประเทศนี้มัน
โหแรงอะ
ไม่มีอะไรเป็นไปได้
Impossible นะเอาเวลาไปทำมาหากินดีกว่า
ก็พวกเราเชื่อว่ามันเป็นไปได้
นี่ผมกำลังคุยกับคนบ้าอยู่แล้วเนี่ย
ด่าเขาตลอด
4 ปีที่ผ่านมาบ้าแค่ไหนที่เรากล้าชนกับทุกเรื่อง
กล้าแฉสู้กับความอายุติธรรมและคอร์รัปชัน
สู้กับทุนผูกขาดเพื่อเปลี่ยนโครงสร้างให้ทุกคนเท่าเทียม
ปฏิรูปกองทัพเหรอ คนอื่นน่ะกลัว แต่เราจะทำ
โคตรโหด
เรากล้าเสนอเรื่องที่พูดไม่ได้ เพื่อหาทางออกร่วมกันของ
ผมว่ายังไม่เห็นพรรคไหนพูดจริงๆนะ
ภารกิจนี้ 4 ปียังไม่จบ
พอเถอะ
ผมจะเดินหน้าต่อไม่เกรงใจใคร
ดื้อเราอ่ะ
เพราะเราเกรงใจแค่ประชาชน
โอ้ยอันนี้โดน
ก็มีแต่พวกเราก้าวไกล
เกรงใจแค่ประชาชน
ที่ทำในสิ่งที่พรรคไหนไม่กล้าทำ
มันต้องอย่างนี้
เพื่อจะเปลี่ยนประเทศนี้ให้ไม่เหมือนเดิม
เฟี้ยวไปเลยพี่
เพราะเราเชื่อว่ามีคนบ้าๆแบบเราที่มีความหวังกับประเทศนี้
อย่างเอาอะแบบดิกาเลย
ขนาดคนที่
แล้วเราทำไง
ตลอดยังกานะ
กาก้าวไกล2ใบ
เลือกสสก้าวไกลไปรับใช้คุณ
ครับ
เลือกพรรคก้าวไกลไปเป็นรัฐบาลไปสร้างความเปลี่ยนแปลง
ครับ
กาก้าวไกลเปลี่ยนประเทศไทยไปด้วยกัน
โอ้โหขนลุกว่ะ
ประเทศไทยเปลี่ยนได้แน่นอนมาช่วยกันกาก้าวไกล
โอ้โหยิ้มด้วยแล้วกูยิ้มทำไม รวมๆเนี่ยก็ เหมือนแบบเป็นคำพูดของคนที่จะมาเหมือนแบบมาตัดทอนกำลังใจนะตั้งแต่แบบตอนต้นเรื่องก็แบบว่าเฮ้ยคุณทำได้ไงคนกล้าเหรอบ้าหรือเปล่าที่ทำ โอ้มันแค่เรื่องเพ้อฝันน่ะอะไรเงี้ยซึ่งทุกคนก็ตอบมาว่าแบบกูไม่กลัวกูอยากได้แบบชีวิตที่ดีขึ้นมันไม่ได้เรื่องไงแล้วนี่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองจากคนที่แบบอยู่เป็นมันก็อยู่ไปเรื่อยๆไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยแต่คือยกตัวอย่างคุณโรมที่แบบออกมาแบบ ซึ่งข้อมูลตรงนี้เนี่ยผมเอามาจากข่าว Workpoint Today นะครับน่าจะเป็นวันที่คุณโรมและเพื่อนๆเนี่ยไปร่วมกิจกรรมรำลึก1ปีรัฐประหาร 22 พฤษภาคมหน้าหอศิลป์นะฮะแต่ก็โดนตำรวจเนี่ยแบบจับอุ้มจับแยกเนี่ย โดนอุ้มไปเลยนะ ซึ่งไอ้ผู้บรรยายเนี่ยก็บอกเฮ้ยมันเสี่ยงนะยอมเหรอแต่คุณโรมก็บอกเฮ้ยเสี่ยงแต่ก็คุ้มด้วยถ้าจะเสี่ยงนะ แล้วก็มาแบบทุกคนพร้อมลงมือทำอ่ะแล้ว เอาจริง ที่ผ่านมาที่ก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านเนี่ยเราก็เห็นว่าแบบพูดแต่ละเรื่องเนี่ยแบบ ดุดันทั้งนั้นเลยนะเรื่องแบบจีนเทาเรื่องสวทรงเอเรื่องควบรวมกิจการเรื่องตั๋วช้าง เรื่องค้ามนุษย์เรื่องปฏิรูปกองทัพเรื่องตะวันแบมเนี่ยโอ้โหซึ่งแบบมันเป็นเรื่องแบบหนักหนาสาหัสมากอ่ะ แต่ก็มีแค่พรรคก้าวไกลเนี่ยที่กล้าแบบชนกับเรื่องเหล่านี้นะครับผมแล้วทุกคนก็เดินออกมาแบบอย่างมั่นใจว่าเฮ้ยต้องเปลี่ยนแล้วเว้ยจนแบบว่าสุดท้ายแม้แต่ไอ้ผู้บรรยายเองเนี่ยก็รู้สึกว่าแบบ แม่ง กูก็ต้องเปลี่ยนแล้ววะกูต้องแบบมากาพรรคก้าวไกลกันอะไรเงี้ยต้องเรื่องอย่างมีความหวังนะครับไม่ใช่ความกลัวนะฮะกาก้าวไกล ตรงไปตรงมามีเราไม่มีลุงมีลุงไม่มีเราปิดท้ายด้วยรอยยิ้ม ที่จับใจสาวๆ
ก้าวไกล
อ๋อ แล้วเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้เนี่ยมีความรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมและคราวหน้าผมจะเอาคลิปไหนมาวิเคราะห์มา react ให้ดูกันอีกเนี่ยก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับผมส่วนคลิปนี้น้องส้มก็ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ